พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดี ขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กับเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ
เอาสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งควายรอๆนะครับพี่น้องเฮาผู้ใดหา อ่าควายพันธุกรรมดีๆพี่น้องเฮานะครับเกิดจากแม่ใหญ่แล้วก็เกิดจากพ่ออ่าสายควายยักษ์นะครับ ทางอุทัยธานีพี่น้องเฮานะครับมื้อนี้เพิ่นสิเปิดจังไดนะครับราคาสิเป็นจังไดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวครับ
น้องกิ๊กค่ะ
ที่อยู่มาเลย
ที่อยู่อยู่บ้านวังทอง ตำบลห้วยเตย อำเภอกุดลาง จังหวัดมหาสารคาม เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งสองสามแปดหนึ่งหนึ่งสามพี่น้องเฮาเบอร์โทร
บาย เบอร์โทรและเบอร์ไลน์
ถึงเบอร์ไลน์นะครับเนาะ
ค่ะ อายืนดีๆอย่าฝ่าติง
มา สายเขารอๆพี่น้องเฮาผู้ใดหาสายเขานะครับยังรอเลยพี่น้องเฮาตัวนี้นะครับ
ยืนดีงาม
พูดนะ โอ้ตัวเดียวเลยมั้งครับวันนี้
มือนี้ตัวเดียวหาบ่ได้จ้า หาบ่ได้ทั้งฝนทั้งฟ้า
เอารายละเอียดมาเลยครับตัวแรกแหกมัน
รายละเอียดตัวนี้
ตัวเดียวนี่ละรวดอ่ะ
เป็นลูกเงินมงคล
ลูกชายเงินมงคล
สูงร้อยยี่สิบแปดบวกลบ
ร้อยยี่สิบแปดนะครับ
จ้าประกันยี่สิบเจ็ดนี่ละ
อายุถึงปีไหมครับเนี่ย
อายุสิบเอ็ดเดือนค่ะ
สิบเอ็ดเดือนเนาะนะครับ
จ้า
ตัวนี้ลูกชายเงินมงคลนะครับ พี่น้องเฮาตัวนี้เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่มาได้ครับนี่
แม่สูงร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดพี่น้องครับประวัติพันธุ์ชัดเจน
จ้า ชัดเจน
คือหนึ่งฝังไมโครชิปแล้วนะครับเนาะ
จ้าเรียบร้อย
ตัวนี้ฝังไมโครชิปแล้วนะครับ
ฟังแล้วเอิญเพิ่นมาฟังให้แล้ว
มีประวัติเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อนะครับแล้วก็ เกิดจากการผสมจริงผสมโต
ผสมจริงค่ะ
ผสมโตเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้นะครับ แน่นอนขนาดเลยลูกชายเงินมงคลนะครับหลานทองตีนโตพี่น้องเฮาตัวนี้คือมีศักดิ์เป็นหลานทองตีนโตเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
เงินมงคลนี่เป็นลูกชายของทองตีนโตนะครับอยู่ กับหมอเก่งนะครับกอวิเศษฟาร์มพี่น้องเฮาเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งเอกสารให้เบิ่งตัวควายซะก่อนเนาะนี่นะครับ ตัวนี้ความสูงเพิ่นร้อยยี่สิบแปดเนาะ
ร้อยยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดบวกลบพี่น้องครับแต่ว่าแข้งขาเรียบเรียบดีโพดเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบแปดเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งขาก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ยขา แข้งขาถือว่าได้การพี่น้องครับเรียบเรียบนี่ดีโพดนะครับ หนังหนังเป็นควายหนังหลายเนาะ
จ้ะ
เป็นควายหนังหลายแต่ว่าอันนี้คือควายออกนมไหม
แม่น
นี่นะครับเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮา พูดนะ เบิ่ง
หู
มาเบิ่งทางเขาบ่นี่ ปอด เบิ่งพี่น้องเฮา นะครับ เบิ่งเอาพุ่น
เป็นได ยางรอ
ยางรอ
เมืองเขาในพุ่นน่ะนี่ล่ะเขาสมัยใหม่ เขาส่งเสีย
เขาส่งเสีย พี่น้องเฮาแท่งออกขางเลยเนาะ
ไปปั้น ปั้นย่างสนามได้จ้ะนี่บ่อายไผ
อู้เราเกิดจากแม่ใหญ่พร้อมนี่เนาะเอาเหลือกัดพี่น้องครับเหลือกัด
จ้ะแม่น
นะครับมันท้ายย่ำแรงพี่น้องเฮานะครับแต่มันแนวมันคือมดมือเนาะ
จ้ะมันคือมัน
คือมดมือพี่น้องเฮานะครับบ่ได้ท้ายดีดอกพี่น้องครับเบอร์สาวนี่มันเป็นหนาฝนพี่น้องครับนี่เด้อผู้ใดหาสายเขานะครับอนาคตพอพันธุ์พี่น้องเฮาแต่ว่าเพิ่นสิมันยังบ่ทันเป็นเสือกมาเลยเนาะ
แม่นจ้ะบ่เป็น <laughs> บ่ทันเป็นเสียกดิ
จูงมาพี่เลยครับจูงมาหมองเป็นแปลนครับจูงมาพี่เลย
<laughs>
พูดหน่อยไหม หน้าตา ทางเขาอัตลักษณ์งามเนาะ
จ้ะ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับข้ออ่องถุงน่องขาวทางเขาแท่งออกย่างสวยเลยพี่น้องเฮาโค่นเขาใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนะครับเบิ่งจังซี่คือจังหน่อยนะครับมันมันเหลี่ยมไม่ยังครับทั้งเทิงกันนะละน้ำบ่
ใจเอาเขาก็ตกตกแต่งไปเสร็จแล้วเนาะเหลี่ยมน้ำตัวนี้
<laughs>
มันเป็นน้ำตัวนี้ท่านได้แห้ง
อืมนี่นะครับหัวตาอาบน้ำไหมเนาะ
จ้า
<laughs> ว้า
ยืนดีๆยืนงามๆ
เล็บใหญ่นะครับเล็บใหญ่ อ่า แข้งขาดีนะครับจีบเล็บจีบเท้าย่างใหญ่เลยพี่น้องเฮานะครับเป็นควาย คือจังปาดทางอุทัยเพิ่นว่าเนาะ
จ้ะ
สายนี่นะครับเพิ่นสิเป็นควายกระดูกกระเดี่ยวแล้วก็เป็นควายขี้โผโอโลพี่น้องเฮาเป็นควายทองปรากฏนะครับแต่ว่าตัวนี้ข้อยกข้อกายดีเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้องเฮา
นี่ล่ะควายสีสูงสีใหญ่
เท่าไหร่ก็ราคาเพิ่นตัวนี้
โผโอโลควายตัวนี้เปิดไว้ ห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้
พี่น้องเฮานะครับตัวนี้คือเป็นควายพันธุกรรมดีพี่น้องครับตัวนี้ประวัติชัดเจนเกิดจากการผสมจริงพี่น้องครับเพิ่นฝังไมโครชิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้ะ ฟังให้แล้วเรียบร้อย
ไปเข้าสนามบ่ต้องยั้งนะครับบอกตั้งแต่แต่ซื้อเพิ่นนะครับบอกแต่ซื้อเพิ่นแล้วก็ให้กรรมการเอา เพิ่นเอาหยังก็เอาตัวสแกนเนาะ
จ้ะ
เอาตัวสแกนมาสแกนอยู่ซื้อขาหน้าเพิ่นเลยพี่น้องเฮานั่นครับอยู่ข้างคนนะครับเออนั่นแหละครับแถวนั้นแหละพี่น้องเฮานี่นะครับคือเอามาสแกนเลยพี่น้องครับคือประวัติเนี่ยใบเอกสารยังบ่ต้องไปหัวซ่านะครับตัวนี้คือมีประวัติในสารระบบแล้วนะครับเอาเป็นว่าควายตัวนี้มีบัตรประชาชนแล้วเรียบร้อย
มีบัตรประชาชนแล้ว
นะครับอันนี้คือชัดเจนเลยพี่น้องเฮาพูดนะ ตัวนี้ผู้ใดอยากได้พันธุกรรมดีๆพี่น้องครับเกิดจากแม่ร้อยสี่สิบแปดพี่น้องเฮาผสมจริงกับเจ้าเงินมงคลพี่น้องครับ นี่พี่น้องครับเบิ่งแม่เพิ่นเป็นสายใดนี่เดี๋ยว เดี๋ยวสิเดี๋ยวผมสิพิมพ์ลงไปเด้อพี่น้องเด้อต้องโทรไปถามอ่าต้องต้องสืบไปถามไอ้สารระบบเพิ่นซะก่อนนะครับเพราะว่าผมบอกบอกออกไปมันบอกว่าได้หาเทื่อผิดพี่น้องเฮาต้องต้อง ต้องขอโทษพี่น้องนํนะครับเดี๋ยวผมสิพิมพ์ขึ้นไปหน้าจอแล้วพี่น้องเฮานี่นะครับเดี๋ยวผมสิขึ้นพิมพ์ขึ้นไว้นี่เลยพี่น้องเด้อเนี่ยเนี่ยไว้นี่เลยพี่น้องครับว่าแม่เพิ่นเป็นสายใดนะครับ เนี่ย อ่าเพื่อเพื่อที่เฮาสื่อสารไปผิดเนาะย่านมันผิดในสารระบบเพิ่นนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับเนี่ยเพราะว่าเพิ่นมีบัตรประชาชนแล้วพี่น้องเฮาควายตัวนี้นะครับแน่นอนขนาดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนี่ย เขาเขาไงนะครับเขาแตกออกเลยพี่น้องเฮาปลายเขาแตกบ่ครับ
แตกจ้ะ
ปลายเขาแตกทั้งสองข้างบ่
แม่น
ปลายเขาแตกพี่น้องครับเนี่ยทั้งสองข้างพี่น้องเฮาด้านหลังเนาะ แม่นบ่ครับ
กันทางไหน
นี่นะครับเป็นไดเขาแท่งออกข้างย่างรอพี่น้องเฮาหันท้ายมาเบิ่งนะครับอยากเบิ่งเงาหางบัดนี้ มันมันตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งให้ละเอียดจังหน่อย
มันมีตัวเดียวเนี่ยมันหาบ่ได้เด้มันหนาฝนทั้งบ่กล้าเอามานำ อึบ
นี่นะครับเอาพ่อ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 ขอเบิ่งไข่เพิ่นพุ่นไหมพี่น้องเฮาแข้งขาโถกเทกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
อ่าไข่เพียงดีพี่น้องเฮากะกะควายน้อยนะครับไข่น้อยน้อยๆเดียวพี่น้องเฮาแล้วก็คือเงาหางเพิ่นนี่พี่น้องเฮานี่สิพิเศษเลย อ่าผู้เฒ่าเพิ่นพาเอิ้นหางสร้างนะครับนี่เพิ่นเลยเนี่ย เพิ่นสิใหญ่คักระแบบนี้นะครับ เบิ่งเอาพี่น้องเฮานี่เบิ่ง หางสร้าง นี่ครับมองนี่ครับนี่ อุ้ยเป็นตาใหญ่คักพี่น้องเฮาเบิ่งเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับแข้งขากระดูกกระเดี่ยวใหญ่ดีเป็นควายฮึกฮึกแล้วก็เป็นควายทองปรากฏนะครับฉีโผโอโลแบบป่าทั้งอุทัยเพิ่นว่านะครับควายสีใหญ่สียักษ์นะครับแล้วหัวเพิ่นเป็นควายหัวสองสันเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับเบิ่งพี่น้องเฮาเนี่ยหัวตอนะครับเพิ่นเอิ้นหัวตอ นี่ครับหัวสองสันหัวหมูหมูเลยพี่น้องเฮาพุ่น
จะเห็นบ่ เอามาข้างหน้า
<laughs> บ่เห็นปานใด
เอา
<laughs> เท่าไหร่ก็ราคาเพิ่นน่ะ
ห้าหมื่นห้าพันบาทต่อรองได้
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับต่อรองได้ แต่ว่าทางหน้าเพิ่นนี่รออีหลีพี่น้องเฮาอัตลักษณ์งามนะครับขาวจันทร์พันเป็นควายตานกเป็นน้ำที่เพิ่นเอิ้นนี่ฮะ
จ้ะ
เป็นควายจืดๆเนาะ
จ้ะ
เลี้ยงง่ายหูเนาะ
หูหูจืดพร้อม
อืมกินฝึกกินหัวอาหารไปครับตัวนี้
อ่าย่างจ้ะ
ย่างเนาะ
จ้ะ
นี่นะครับเอาเอาไปฝึกขึ้นฝึกให้ก็ได้เนาะ
แมน
นี่นะครับ
กินบ่ยากดอกคันมันถือกินกับหอมก็กินโลดล่ะ
อันนี้คือ <laughs> นะครับตำนี้ก็มีเนาะ
ตำนี้บ่มี
ส่งไกลไปไหนไปไหน
ส่งได้ทั่วอีสานเลย
อีสานเฮาเนาะ
ค่ะ
อันน้องค่ายไปบ่
โบ้ยมันท่วมมันท่วมน้ำท่วมเพิ่นบ่มีบ่งเลี้ยงดอก
น้ำท่วมตีเออ เออบนว่ามีของเรื่องกาฬสินธุ์ไปบ่
กาฬสินธุ์ก็สิไปแน่บ่ไปแน่
ขันหมอลำสื่อขายบ่ <laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้งดงดไปออกไปหาควายน้ำบ้านเด้อเดี๋ยวนี้
แม่นบ่
โอ้ยงดหลายย่าน
โอ้พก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 อาวุธไปนำเต็มเต็มเต็มระบบเลยขันออกไป
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
ถ้าบอกไปเบิ้งน้ำป้าน้ำโคกจะไป
บ่ไป
อันตรายนะครับ
อันตรายมากเลย
โดยเฉพาะหมอลำอันตรายพี่น้อง <laughs>
<laughs>
เอา มันมีหลายเด้อมันมีหลายนะครับยังบ่หมดนะครับห้อยยอดนี่อันตรายเด้
ห้อยยอดนี่รับบ่ได้เลยห้อยยอด
เอาพี่น้องเอานะครับมักแกงโทรมาสอบถามนะครับ
บ่ไหว จ้ะ
อ่าถ้าว่าแพงก็ผ่านไปก่อนเนาะ
กันว่าแพงก็ผ่านไปก่อนมันสมโตมันล่ะ
ผ่านไปก่อน มันก็ มันก็เป็นควายเอาง่ายๆเลยคือเป็นควายสายเลือดพันธุกรรมเนาะ
แม่นถ้าสายเลือดได้อนาคตได้สมโต
นี่นะครับ นี่เกิดจากแม่ร้อยสี่แปดได้พี่น้องเฮานี่ แน่นอนแข้งขาใหญ่ดี
ขี้โผโอโลนี่ล่ะของหนูก็โตบักใหญ่ขี้โผโอโล
สิโผโล
แม่น
ตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบแล้ว
โอ้ยโตบักใหญ่เดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องเฮาจะได้โทรมาสอบถามนำเพิ่นอีกรอบในเบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
สองสามแปด
สองสามแปด
หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสามนะครับ
จ้า
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
เบอร์โทรเบอร์ไลน์
โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสำหรับวันนี้พ่อไว้สมิสครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ผู้น่ะบ่ได้ยกเข้าเด้นี่
ฮะ
บ่ได้ยกเด้นี่
บ่ได้ยก
สบายหู
ยกแค่ยังเกือบอ่ะ
<laughs> จะว่าติตีแม่ง <laughs> แม่งเจาะ
โอ้รอรอพี่น้องเฮารอรอรอเลยล่ะพวกน่ะพวกนี้ทางเขาเพิ่นไหม
ผู้น่ะ ผู้น่ะ
รอเลยนะครับ
โห โหยางจืดคือหยังนี่
อืม
โกยก้อยแต่ว่าบ่เป็นเสียกเสียกของขาก็อยู่
เศร้าเศร้างอจากแม่ไปครับเนี่ย
เศร้าแล้ว
อืม
แต่ว่าคันแม่นเอาไปอีกบ่เห็นมันมันติดหมู่อยู่นี่แล้วเด้
อืม
มันเศร้าแล้วมันติดอ้ายอยู่นี่ล่ะ
อ๋อติดอายอยู่นี่แล้วนะครับ
จ้า
เอาจังโทรมาพี่น้องเฮา
จังโทรมา ขอบคุณค่ะ